สวัสดีครับผมคลิปนี้นะมาชมระบบ wifi audio นะครับผม เป็นกล่องระบบ wifi audio สำหรับใช้งานกับมิกเซอร์ทุกรุ่นนะครับหรือพวกเครื่องเสียงรถยนต์ นะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆ กล่องของผมจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับผมจะเป็นกล่องส่ง 1 ตัวกล่องรับ 1 ตัวนะครับผม จะเป็นกล่อง modify นะ ถ้าตัวที่ยังไม่ได้ท่านได้ modify เขาจะเป็น เล็กๆนะครับผม นะครับขออนุญาตปิดไมค์ก่อนสักครู่ ตอนนี้ modify เรียบร้อยนำมาอยู่ในกล่อง เขาจะไปอยู่ในกล่องpower bank แบบนี้เป็นตัว modify มีแบตเตอรี่ในตัว นะครับผม 4,000 มิลลิแอมนะใช้งานได้ยาวนาน ทั้งวันแน่นอนนะครับผมกินไฟน้อย นะครับ 0.2 แอมป์ นะครับ ตัวนี้มีที่เช็คระบบให้ เช็คระบบแบต นะครับใช้งานจับคู่ง่ายๆแบบนี้เปิดสวิตช์ ตัวนี้กล่องส่งและเปิดกล่องรับก็จะจับคู่กันทันทีนะครับเมื่อผมจับคู่เรียบร้อยแล้ว นะครับ กล่องส่ง1ตัวสามารถ นะครับ เชื่อมต่อกับกล่องรับได้ประมาณสัก7กล่องนะครับหรือว่า7คันหรือว่า7เครื่องเสียงนะเอาไปใช้กล่องรับ นะครับวิธีใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย ใช้กับมิกเซอร์นะครับผมใช้กับมิกเซอร์ได้ทุกรุ่น รุ่นใหญ่รุ่นเล็กใช้ได้หมดเลย นะครับหรือว่าตัวนี้เป็นมิกเซอร์ของผม จะเป็นรุ่น6 Channel นะครับผมเอามาใช้กับกล่อง วิธีต่อก็ ง่ายๆเมื่อท่านได้กล่องไป นะฮะซื้อกล่องไปก็จะมีสายให้ RCA นะฮะคู่หนึ่งแล้วก็ AUX อีก2เส้นนะครับผม RCA 2เส้น AUX 2เส้น นะครับวิธีการต่อก็คือมาเสียบขาออกนะของมิกเซอร์ นะครับสายเสียงออก output ของมิกเซอร์วิ่งเข้าไปในกล่องส่ง นะครับวิ่งเข้าไปในกล่องส่งนะฮะ กล่องส่งก็จะทำหน้าที่ส่งสัญญาณแบบไร้สายเข้าไปหากล่องรับ นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่งที่มี power amp นะครับนี่คือ ลำโพงที่บลูทูธเอาไว้สาธิต ในการรีวิวของผม นะครับระยะการส่งเขาห่างกันนะครับพี่ กล่องส่งกับกล่องรับจะห่างกันได้ประมาณ100 เมตรขึ้นไป100 เมตรขึ้นไปสบายๆระยะทางตรงนะ หรือระยะการกีดขวางก็ประมาณสัก40 เมตร ที่มีอะไรขวางกั้นไว้อย่างนี้นะขวางกั้นระหว่างเขา มีรถมีอะไรนะจะได้ 30-40 เมตรจะทะลุได้ นะครับแต่ไกลกว่านั้นก็อาจจะขาดนะครับผมแต่ว่าระยะโล่งๆแบบว่าไม่มีอะไรขวางกั้น ก็จะได้เป็นหลัก100 เมตรขึ้นไปเพราะว่า modify แล้ว ถ้าปกติถ้ายังไม่ทันได้ modify ก็จะอยู่ที่ประมาณ30 เมตรนะครับผมระยะห่างกัน นะตัวนี้ modify เป็นเสาระยะไกลทั้ง modify แบตเตอรี่ทั้งระยะ ให้ใช้งานได้ เสียงส่วนเสียงขาออกขาเข้าก็เป็นตัวนี้ เป็นแจ็ค RCA และ AUX ให้2ช่องแบบนี้ นะครับ ส่วนตัวรับก็เป็นแบบนี้วิ่งเข้าในรถหรือเข้ากับเครื่องเสียงท่านได้ นะครับง่ายๆแบบนี้เลย นะครับวิธีการใช้งาน นะ เราก็มาเปิดเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือ นะมือถือจะเชื่อมต่อบลูทูธในมิกเซอร์แล้วก็เปิดเพลงจากมิกเซอร์ นะเขาก็เอาเสียงวิ่งเข้ากล่องนะวิธีใช้งานแบบนี้เลยนะ เราเปิดให้ฟังก่อน นะครับ นะ ตัวรับก็จะส่งเสียงออกไปหา ลำโพง ที่มี power ที่มีขยายส่วนตัวนี้ ก็จะอยู่กับมิกเซอร์นะตัวส่งจะอยู่กับมิกเซอร์ ได้ทุกรุ่น เสาก็ ระยะห่างกันหลักร้อยเมตรขึ้นนะระยะตัวส่งกับตัวรับสองตัวนี้
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย
ใช้งานแบบนี้เลย
ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
ไม่ต้องเดินสายง่ายๆเลยครับพี่ใช้แบบนี้ นะครับ
วันฟ้ามัว
เพิ่มเครื่องเสียงตัวรับเพิ่มตัวรับได้ถึง7กล่องนะครับผมสามารถเปิดพร้อมกันได้ประมาณ7เครื่อง7ชุดเสียงจะออกพร้อมกัน นะครับผมและไกลเหมือนกันแบบนี้ นะครับ
งานแรกเลยได้ที่ใจสองไป ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอเธอไม่ไหว
นะครับแบบนี้เลย
เช่า
ใช้งานง่ายๆ
ห้องสองสุข
ดูฟังเสียงไมค์ดูฟังเสียงไมค์นะ จะดีเลยหรือเปล่านี่นะไมค์ลอยนะครับใส่ไมค์ลอยด้วย
เช็ค 1 2 3 4 check one
เสียงไมค์ เอฟเฟกก็วิ่งออกมานะเสียง ไม่มีสายนะตัวนี้นะระบบไร้สายเสียงก็ไม่ delay นะครับผม ร้องเพลงคาราโอเกะอะไรได้ปกติเลย นะระบบใหญ่ก็ใช้งานได้ระบบเวทีก็ใช้งานได้ นะครับกล่องผมนะ
เช็ค 1 2 3 4 5เห็นไหมครับ เสียงมาปกตินะครับ นะ1 2 3 4 5 check one check one two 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 1 2 3
นี่
เขียนคำห้ามต่อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความ
two two 1 2 3 4 5
นั้น ยังมีมากพอ ลูกแม่ ยัง
ใช้ไมค์ปกติ นะครับ
แม้เมืองไทยใจร้ายพอ ความฝันที่ เราเฝ้ารอลูกขอทยอ
แบบนี้เลย
ย ส่ง
ทีนี้ผมจะมาให้ชมแบบว่าระยะครับอันนี้หูฟัง
ขอบคุณสำหรับรางวัล
ตัวนี้จะเป็นชุดหูฟังมอนิเตอร์นะ หูฟังมอนิเตอร์นะครับผมจะเสียบเข้ากับกล่อง ตัวรับนะครับผม เดี๋ยวผมจะ test ระยะระหว่างตัวส่งและตัวรับมันจะได้ไกลสักแค่ไหน หรือถ้าเดินไปแล้วมีอะไรขวางทางมันจะติดไหม นะครับนะ
ห่างห่างท้อง
ผมจะเอาหูฟังคล้องคอไว้
สายเลือดความ
คล้องคอไว้อย่างนี้เลยนะแล้วผมก็จะถอดตัวนี้ออกไป
ยังมีมา
ผมจะปิดระบบตัวนี้ก่อนแล้วก็ถอดตัวนี้ นะครับผม ผมก็จะเอาสายหูฟังเสียบเข้าไป ในกล่อง เสียงเขาก็จะออกตรงหูฟัง นะ ได้ยินเสียงไหม นี่นะ จะให้เทสระยะนั้นพี่นะนี่เสาก็จะตั้งเสาให้มันวิ่งไปทางโน้น ผมก็จะเดินออกไป นี่ เสียงยังยินอยู่นะเสียงได้ยินอยู่นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไหนปรับเสียงก่อน
ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะให้มา100 บาทขอให้ได้คืนกลับไป100 เท่า
นะได้ยินเสียง นี่นะ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปนะครับผมระยะห่างกับกล่องส่งและกล่องรับเขาจะห่างกันได้แค่ไหน เปิดเพลงไว้อยู่นะ
หวานเจี๊ยบนะฮะเสียงคุยของเรา
ระยะนี้ ทางเข้าหน้าบ้านนะครับ กล่องยังใช้งานได้อยู่ นี่นะ ได้ยินเสียงนะ
คิดถึงพี่หน่อยนึกลอยใจพี่
อันนี้ระยะ
ห่างกัน
30 เมตร
อย่างนี้
นี่
น้องคิดถึงพี่
ยังดังอยู่นะ
บ้างไหม
เดี๋ยวผมจะตัดระบบสวิตช์นะตัดระบบ นี่ ตัดระบบ ให้มันเชื่อมต่อกันใหม่ ระยะไกล นี่
ที่ให้
30 เมตร
ตัวห่างไกล
นะ
หัวใจ
30 เมตรแล้วก็ระยะขวางทางคือมีต้นไม้ แล้วก็มีรถขวางทางอยู่หน้าบ้าน เราก็จะนั่งลงอย่างนี้นั่งลงให้บังเต็มที่เลย นี่ยังใช้งานได้นะ สัญญาณการกีดขวางนะใช้งานได้แบบนี้เลย ปิดสวิตช์แล้วก็เปิดแล้วก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติ
ขึ้นเมื่อใด
นี่นะ
แก้วใจโปรดมองแสงของนวลจันทร์
นี่
เราสบ
30-40 เมตรนะ
ด้วยแสง
ขวางรถขวางทางเข้าบ้านหน้าประตู
คืนใน ข้างแรม
ผมจะเดินมาทางนี้
ฟ้าแสง
จะหลีกเลี่ยงตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้แล้วก็จะบังขวางทาง
หาดาวประจำ
นี่ ทางเข้าจะอยู่ตรงนู้นนะหน้าประตูบ้าน อันนี้คือ
คืนเราจ้อง
test ระยะแบบว่าขวางทางนะระยะขวางทางไม่ได้ระยะสายตรงนะถ้าตรงๆมันจะไกล นี่แบบนี้
มุมมือ
อันนี้คือบางตู้คอนเทนเนอร์นะ
ไกล
ขวางทางบังตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็บังป่าบังต้นไม้
หน่อย
เป็นไง
ลอยใจเจ้า
เสียงยังไปได้นะ
ที่ตรง
ระยะ 40-50 เมตร
เพราะคิดถึงเจ้า
นี่
เชื่
อันนี้คือขวางตู้คอนเทนเนอร์ขวาง
อ ฝาก
ต้นไม้
ใจกับฉันฝากฝันกับดา
นะ นี่ จะตัดระบบให้ดู
ว ทุก
ตัดระบบเปิดระบบ
ใจ
ยังเข้าได้อยู่สัญญาณยังวิ่งถึงกันอยู่
กัน
นี่นะครับเชื่อมต่ออัตโนมัติด้วย
ขอบคุณพี่สาวด้วยครับ
เครื่องจะตั้งอยู่ไว้ในบ้านนะพี่นะเครื่องจะตั้งไว้ในบ้าน แบบนี้เลย นี่ผมก็เดินมาเรื่อยๆ
โอ้โหขอบคุณรางวัลน้ำใจของเราด้วยกำลังเดินมา
อันนี้จะขาดนะระยะมันจะหักศอกไปเรื่อย ระยะมันจะ
นึกว่าจะไม่ให้ทิป
หักศอกไปเรื่อยอย่างนี้ แต่ถ้าระยะแบบตรงๆนะตรงๆเขาจะ ได้ไกลเลยแหละหลัก100 เมตรขึ้นไปนะครับผม ถ้าใครแบบขี้เกียจเดินสายก็ใช้งานแบบนี้ได้เลย นะครับงานเวทีก็ใช้ได้
คืนใน
นี่
ข้างแรม
อันนี้ผมจะตัดระบบก่อนนะ
ดารา
อันนี้50-60 เมตรแล้วตัดระบบ นี่
ประจำมือ
ใช้งานได้ปกติ
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคราวเราฝัน กันหนึ่ง
ผมจะเดินโค้งหักศอกมาประมาณนี้
มุมมือ
มีทั้งต้นไม้ทั้งตู้คอนเทนเนอร์ขวางทางแบบนี้
ไกล
ยังใช้งานได้นะเสียงยังออกปกติเลยไม่ได้ขาด
หน่อยจะลอยใจเจ้า
ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเดินกลับนะครับ
ที่ตรง ที่เหงา ถึงเจ้า
นี่นะ กล่องรับ wifi audio Modify ถ้าผ่านการ Modify แล้วมันจะไกลแบบนี้เลย
ฝากฝันกับดาวทุกคราวก็ได้
นะครับระยะเขา
เราต่างสุขใจ
บางตู้คอนเทนเนอร์บางขวางทางก็ยังใช้งานได้ปกตินะฮะ
ฝากใจกับฉัน
ใครสนใจก็
ฝากฝันกับ
นะดูที่ด้านล่างเลยนะจะมี
ดาวก็ได้
ติดต่อคอมเมนต์ได้เลยสอบถามได้ นะครับกล่อง wifi audio แบบนี้เลย ใช้งานง่ายๆ แบตเตอรี่อยู่ได้ยาวนานนะครับผม อยู่ได้ยาวนานได้ทั้งวันอ่ะคือใช้ได้งานได้ทั้งวันอ่ะทั้งตัวรับตัวส่ง นี่เป็นระบบไฟฉายด้วยอย่างนี้ นี่
ขอบคุณครับคุณสาวสวยรางวัลน้ำใจที่มอบขึ้นมาด้วยนะฮะนี่คือตัวอย่างที่ดี
เป็นกล่อง power bank ในตัวนะครับผม นี่ นะครับ
ทุกท่านสามารถลงเลียนแบบกันได้นะครับสำหรับรางวัลใจที่มอบขึ้นมา
ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย
เสียดองด้วยกันครับกำลังจะเอาเงินมาให้เอาไม่ใช่
นี่ นะครับหรือเอากล่องหนึ่งไปใช้ใส่ไว้ในรถก็ได้ก็จะเปิดออกพร้อมกัน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่ได้ชมแล้วสนใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถาม นะใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงผมออกจะจากหูฟังนะ นี่ตัวนี้นะออกมาจากหูฟังตัวนี้ ที่เดินไปข้างนอก เสียงไม่ดีเลยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะฮะ สนใจก็สามารถทักทายสอบถามกันได้เลย นะครับ ชุด wifi audio นะครับผม1 ต่อ 1 หรือว่า1 ต่อ 5 ต่อ 6 ต่อ 7 ได้นะฮะกล่องนี้นะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงาเปิดเพลงไหนก็เศร้าที่ไหลบ่เศร้าคือหยดน้ำตาขอแค่เพียงสิ่งเดียวหากแม้นมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าข้าเมตตาหนูสิ ได้บ่ ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คน